มาครับ พูดชื่อสัตว์ให้ตรงจังหวะ ไป
หมูหมากาไก่ one two three go
หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู
หมูหมากาไก่ one two three go
หมากาหมาหมูไก่หมูไก่หมา
หมูหมากาไก่ one two three go
กาหมูไก่หมากาหมาไก่หมู
หมูหมากาไก่ one two three go
แมวแมวหมากาหมูแมวกาหมา
หมูหมากาไก่ one two three go
หมากาแมวช้างกาช้างแมวหมา
หมูหมากาไก่ one two three go
กาช้างมาเมกาแมวควายโอ้ยช้างโอ้
กาไก่ one two three go
แมวหมีควายช้างเอ้ยควายช้างโอ้
กาไก่ one two three go
หมูช้างหมีควายหมาควายหมีช้าง
หมูหมากาไก่
โยโยโยไก่ควายแมวหมีหมีควายไก่หมู
หมูหมากาไก่ one two three go
ช้างหมาไก่ควายกาหมีหมูแมว เออ ใครได้กี่ด่านคอมเมนต์มา